นี่เจียวที่ก่อน
<laughs> เหนียว
เนี่ย
เรียกปลาซิวพี่น้องเบิ่ง ปาดพุ่นน่ะ
อย่ามันมันสิขมบ่เจ้าว่าข่อยมันสิขมน้ำปลาขาวเด้อ
มันมีปลาอย่างแน่น่ะป้า
ปลาขาวปลา
ปลาขาว
ซิว
อันต้นน้อยๆนี่เฮ็ดปลาจ้อมติ
หางแดง
อืมอันนี้เรียกไปเลยเฮ็ดหยังน่ะ
เออ ปลาจอมปลาน้อยปลาจอม
ปลาจอมจ้า
ให้เรากินมัน
มันถืออีหยังเนี่ยสู
ตรงตรงผ่าแหละ
ตรง
เพิ่นเพิ่นคือสิถูกหลายเนาะ
มื้อเช้าเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาอีกรอบนึง
สิล่ะพี่น้องเวลา
เอามาแจกพี่น้องเขากิน
ฝนมา
เราว่า
แต่มี
เขาก็บ่ต้อง
อยู่ปุ่น
แนวกิน
เลี้ยงเนาะ
น้ำมาก็
อยู่ปุ่นกินทั้งเว้นทั้งเช้าเช้า
มีปลา
มีแนวกินแนวอยากแหล้วเนาะ
เป็นปลาน้อยมันก็เป็นปลาพี่น้อง
เนาะอีตอนนี้กินน้ำไก่เอาเนี่ยแล้วมาโลดเขาก็แจกพี่น้องเขากินบนบ้านเนาะ
อืมเราจะเอาไปเฮ็ดปลาจ่อม
อันนี้มันว่าเฮ็ดให้มันบ่เนี่ย
ไอ้ยังเนี่ย ยังอันไหนไปใส่
อันนี้ที่ตัวเราจะไม่มกนั่นน่ะ
อืมจะไปหมด
เอาหมกน้อยๆ
ข่อยเกียร์ใบยกข่อยว่าจะแบ่งแล้วหมกนั่นข่อยบ่ได้มีเวลาไปว่าแล้วบ่อยู่บ้าน
เสียงกูจะตุ่มกัน
มันนี่ไง
บ่ไป
เอาเอาตัวนั้นใส่สามขาวก็ได้เด้อตัวสิ
เอาใส่น้ำตาล
กูไปน้าที่ได้หรอกูก็ไป
มาเฮ็ดปลาจ้อมน่ะ สามขาว
อ่าเพิ่นเพิ่นคือสิตรง
ใส่กับคู่
ไปบ้านข่อยพ่อกูบ่
ได้คักได้แน่เนาะ คือสิเฝ้าเลยเนาะ
เอ้า
เจ้าไปตัดแต่หญ้าติ
แล้วเอามาซี่ถุงแหล่
บ่ได้
ข่อยเอาลงสอง
ไม่เห็นมันเนี่ยหรอ
เจ้าเนี่ย
อันนี้หมกอันนี้เอาไว้ปลาจอม
เจ้าไปรุ่นแล้วติ
แม่น
นี่ปลาหยังแม่ปลา
แล้วเอามาซี่ถุงแหล่ยังวะ
เอาตัวน้อยใส่เนี่ยไม่ใช่ตัวน้อยใส่นี่
ปลาสลิดเด้อ
ตัวเสียปลาจอมใส่นี่
ไปล่างแต่ว่าน้ำสองถังไปเบิดน้องมา
เอาปลากระป๋องน้ำแหนมันจะแซ่บ
เอาบ่
เช่า เอาไปไป
เฮ็ดปลาจอม
ว่ามันตัวน้อย
มันมันเปียเด้
อันไปบ้านหมาเปียมันมันกับเปียออก
เออมันเปีย
เอาล่างหลายน้ำมันไม่มองสิกินเด้มันแต่มัน
ตาเอาไปหมกก็
ล่างล่างตัว
สีดำ
เปื่อย
มันขาวแก้แก้ปุ่นเราเคย
แต่ขาวอยู่มันบ่มีหม่องสิกินเหลือเท่าหัว
บัดนี้ บัดไปเซ้าเกียบัดเนี่ยอดำอีกก็เก่าไอ้คุณมาก็ดำเถอะบุญ
ดำคือเก่านั่นล่ะ ดำคือเก่า
ดำไปทางแม่มันเก็บไปเสียงมันก็จะออกมาหรอก
เห็นบ่ข่อยเฮ็ดนครมันดำน่ะกับปลาที่ว่านี่ล่ะมันดำ
อันปลาขาว
แซ่บใช่ล่ะ
ซอยกันเรียกพี่น้องมึง
เนาะอีแม่เราออกไว้ให้ยายเพื่อเจ้าอยากหมก
แซ่บอยู่
น้ำก็มัน
อืมเอาไปเฮ็ดปลาจ่อม
มันดำ
ดำนั่นแหละมันแซ่บ
เอาไปหมกก็แซ่บ
คันเฮาเซาก็เซาเนี่ยแล้วก็บ่เหลือหยังนะ
หมกใส่ลูกโดด
มันก็ลากจนบนน้ำสองถัง
คนเนี้ยกูมาใส่หนีให้ยังอีกและล่ะ
ล้างสีน้ำเลย
ลูกปลาคอ
เรียกอันเรียกอันใดออกก่อนนี่
เรียกปลาเค็ง
ตัวใดตัวใดสิบ่เป็นปลาจ้อมล่ะแม่
ปลาเค็งหน่อย
ตัวใดอยากมกเลยแม่อยากมกก็ได้ก็เรียกเอาไป
แม่อยาก
เอาปลาเดิด
อิ่มแล้ว
มีอยู่เนาะ
กินแล้ว
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ไปกับพระจันทร์บอกกันเมื่อเช้านั่นน่ะ
เรียกปลาเดิดออกเอา
หมกแล้วกินแล้ว
ย้ายปลาเดือดออกมาใส่พี่เอาปลาเดือด
ปลา
เอาใส่พี่
จะไปเฮ็ดไปจำใจปลูกไข่
แม่เรียกเอาปลา
เอาไว้ถ้า
มันเป็น
ซิว
ไปหมกปลาหน่อยไว้ถ้าไปหมก
ปลูก ปลูกใหญ่ๆไข่มันเป็นปลูก
เอาปลาเข็งออกปลามัดออก
ปลาซิวใส่ฝุ่น
แกงแค่น้องไม่สม
เอามาใส่คู่น้ำแม่ยายพร
ไอ้เก่งน้อยอ่ะเป็นละ
พี่น้อง
แกงแค่น้องไม่สมมันน่ะ
เออเนาะ
มัน
คืออยู่คืออยู่แม่เรียกเอา
นี่แหละเฮ็ดปลาจอมมันแซ่บอ่ะ
ตายมันตาย
อั่น
นี่แหละล่ะเฮ็ดปลาจอมมันแซ่บอ่ะ
เอาไปแกงไปเนี่ยไปแกง
ปลาเค็ง
ปลาสลิดนี่แม่ปลาเดิดนี่แม่
แค่น้องไม่สม
รอบนี้บ่มีปลานั่นน่ะที่ปลากระแยง
เออปลา
น่ะรอบนี้บ่มีปลา
นี่แหละปลาจอม
เศร้า
ปลารด
มันแซ่บ
ญาติน้ำปลากระแยงก็เศร้าน่ะ
ปลารดก็บ่มีเนาะ
มีปลากระแยงแล้วก็เรียกอีกจังว่ารอบยังก่อยสวยเนาะ
แล้วบ่ล่ะปลากระแยงน่ะ
เรียกแล้วเนาะมันเอาบ่เบิดปานใดดอก
แม่แม่เรียกเอาปลาเค็งน้อยเอาอั่น
เรียกย้อนบ่เบิดปานใด
ปลากระเดิดไปแกงใส่หน่อไม้ส้ม
นั่นแหละถึงมาวันที่สองเลย
แซ่บ
เอาไปแข็งออกด้วยกัน
เอาว่าวันที่หนึ่ง
ไปหอดพี่เศร้าสอง
ก็มาแต่พุ่นนึงล่ะเนาะ
กูมีเห็ดกับเจ้าไว้แล้วกินไม่ได้กูกูบ่มีแล้วกูกินกูหมด
สองถุง
เก็บสองถุง
ก็ไปเก็บด้วย
ร้อน
ไปเก็บด้วย
ไปเก็บแต่มันเจ้าออกแล้ว
เอ้า
นี่ยัง
จั่งใดค่อยว่ามันเซาออก
เศร้าดอก
อ๋อเขาไปเก็บได้สันมิจะมาบ่ได้
ใครล่ะเขาใด
แม่ใหญ่อิ่มได้เทื่อละเครื่องตาโอ้มึนมึนมึน
โอ้ยลูกบอกอันนี้นะ
มื้อนี้ก็ บ้านใดล่ะกูเห็นน่ะงามมาสั่น
นั่นแหล้วเฮ็ดออก
เอาไปใส่
จังได๋จะว่าเซา
ได้กับกัน
ดูดูไข่ดาวดูไข่ดาวโอ้โห
เอาไปโคกจะก็เอ็น
โอ้โห
รถมาอย่าไป
โอ้โห
ไปรถรถ
เจ้านะเอาไปโคกจะก็เอ็นเขา
ดูดูมนุษย์มนุษย์
กลัว
มึงมึงมึงส่งกับว่าใส่
บอกว่าไปล่างถ้วยให้ไอ้เอานอน
ไป
เอาเรื่องพื้น
พวกนั่น ฝนตกซาซาพ่อใหญ่ดมไปเก็บก็ได้มาแกง
ของก่อยเค็มของก่อยเค็มแห้งอยู่เลยปะบอน
พ่อใหญ่ดมได้มันมีอยู่ได้หรอ
เค็มมาได้กินเคี่ยวเขา
มันเต็มนี่พอดีเนี่ยล่างแล้วเต็มปลามังอยู่กัน
เราได้กินเคี่ยวเขาเค็มๆมัน
สามมันใส่
มือ
เอาเศร้าไม่
สารตะพัด
มือเศร้าบ่งามมาถึงเนาะ
ได้เสีย
ขัวไปหอดขัวเกียร์แล้วก็ใส่สารตะ
เออ มื้อเช้ามีแต่ขี้ละเงีย มื้อเช้า
เราจะไปพญายสังเขาก็เลยปันไปพญายสังกับนานะไอ้นะกับไอ้เหนือ
เออไปยังสั่งเราเอ็ดไปจอมเป็นอะไร
มันเศร้าเลยเพราะยังเสีย
พอยายพินที่หันไปโจกให้ยายพินมาเลย
บ้านใดก็เอามาให้เนี่ยสัวมาคัด
เอาขับรถนะนะบ้านตะปูนะนะ
กะเพราเบิ่งเสื้อเธอ
มาบอกนัดบอกนัด
เออมาบ้าน
กาลาก็คือดาวด้วยคิดตรงกัน
โอ้เบิ่งดูดิ
บ้านสอนเลี้ยงคอผมคนแบบ
ไปเศร้าหาสิบบาทไปเศร้า
หันหลังมาดูดิ โอ้เต็มเต็ม
หาสิบบาทมันก็เป็นหน้าที่ให้หาเศร้า
คอยว่าเราขนาดนั้นเอามาให้ที่เก่าสนุก
เอามา
แล้วค่ากาแฟไปกินกันเลย
เออมึงเป็นผู้อันเลือกมึงเนี่ยออก
โอ้ยมันมีมันบักหอย
เอาไปเก็บออกนี้ก็ได้
บ่มีปลาหลดเลยว่ะเนาะป้า
เจ้าบอกหอยใส่
เขาตั้งแต่ตีเช้าจะชง
มีอยู่ใส่
มีอยู่ติ
อยู่ได้หรอ
ของบ่หลาย
นั่นล่ะแกงอ่ะแกงใส่หน่อไม้ส้ม
ยังหมดแล้ว
แกงนี้บักหอยเนี่ยมันแซ่บ
ผสมปลาหมู่นั่นน่ะ
เอาบ่
อร่อยมาก
กินลงกินหนึ่งน้ำกัน
แต่ว่าสิพัดอันนั้นบ่มื้อแลงสิพัดปลาดุกกับอัน
มันสดดีก็เหมือนเจ้าไม่เหมือน
บักทั่วเถอะเนาะมีแต่แม่ทั่ว
ว่า
เลยเจ้า
มันนี่
เมื่อเช้ามันของขามคืน
มันขามคืนหัวมันยางขามเทียเนาะ
แกงหน่อไม้ส้มอะน่ะใส่เนี่ยสด บ้านบ้านกลิ่นคาว
มัน มันจะมอมต้นมันยางมาจะไก่ เจ้า
ยังเสียวรอบแรง
มันมีเขาจะได้ยาม
ไม่ แต่พี่น้องไม่กิน อันนี้หาให้หลวงปู่เป็นหมอว่า
หายแล้วเที่ยบันหาย
เอาให้แล้ว
ไอ้วันเดียว
แล้ว หายแล้ว ผู้ละหมก
แค่ปางมาจากโรงพยาบาลไปเนี่ย
มาแล้ว
มาแล้วเห็นเอาขนมอยู่แต่มาแต่เมื่อวาน
เคยเป็นหยัง
ก็ยังนมนอนลงมา
มาหมอบ่นอนมาป่า
เอาไปหาหมอที่หนีแล้วเราก็
เขาไม่ได้ไปเบิ่งเรา
เรามาแล้ว
เบาหวานคืน
เขาไม่นอน
นอนน่ะ
นอนตั้งแต่ไม่ไม่ได้ดอก
สองคืน
แก้วออกหลายยายเอาแต่ตัวตรงๆที่ก็เอา ไปจ้อง
เอาถ้าตัวตรงๆนั้นออกกันนะ
นี่นะ นี่มันขมมันขมแล้วเหรอ
ผมเยอะแล้วล่ะปลาเจียวหางแดงน่ะ
ขมแล้วก็ขม
เป็นอย่างที่บ่ขม
ที่จริงเอาก้อนมาขมมากันก้อยไป
บ่มันเป็นปลาขาวเด้อล่ะบ่แม่นหรือ
ขมบักนั่นน่ะ แต่นั่นละปลาหยังมันก็ขมคือเก่านั่นล่ะ
ตัวปลาขาว เดี๋ยวมาเศร้าเด็กเดียวเลย
ตัวจำนี่ก็ไปปลาจ้อมไม่ทำ
อืมเก็บ
โอ้ยเห็นแต่ปลาเค็งปลากระโดดแต่น้ำมันนี้เห็นรถนั่นล่ะ
เรียกเอาหลายอยู่เรียกเอาแต่ปลา
เอาเดี๋ยวก็เรียบแล้วมากินก็เรียบแล้ว
เอาซ้ำนั่น
ปลาเดือดปลาเค็มตำเก็ดออก
ซ้ำนี่ก็เก็บเหรอ
ปลาเดือด อันนี้ก็ไปเค็มกับปลาเดือดตำเก็ดออก มันไปเรียก
อันบ่ขมก็ปลาซิวเนาะ
ปลาแห้งว่าผมก็
<laughs>
กูไปฟันเอาไม้มาจากตอกเฮียนยายสิงเดือนน่ะมันไป
เห็นบ่ปุ๊บปั๊บเห็นบ่